สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศบาลตำบลสูงเนินด้วยความยินดียิ่ง ในอันดับแรกดิฉันจะขอนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้ทราบดังนี้นะคะ ฝ่ายบริหารนำโดยนายณัฐการสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินพร้อมทีมบริหารจำนวน 4 คน ฝ่ายนิติบัญญัตินำโดยนายพิชิตโลตั้งกิจเจริญประธานสภาเทศบาลพร้อมทีมสมาชิกสภาเทศบาลอีกจำนวน 11 คน แบ่งส่วนราชการออกเป็น 7 กองโดยมีว่าที่ร้อยโทภูมินันท์พรชีวโชติเป็นปลัดเทศบาลซึ่งได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาไว้คือเทศบาลตำบลสูงเนินต้องเป็นเมืองน่าอยู่ปลอดภัยสะอาดเป็นระเบียบโปร่งใสในการบริหารมีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยการให้บริการประชาชนอย่างเท่าเทียมสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดแบบยั่งยืนเทศบาลตำบลสูงเนินมีพื้นที่ 12.38 ตารางกิโลเมตรมีประชากร 9,695 คน 6,395 ครัวเรือนมุ่งเน้นนโยบายบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาคุณภาพชีวิตศิลปวัฒนธรรมประเพณีและศาสนาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมการเมืองการปกครองสังคมเทคโนโลยีและการกีฬา2 ปีที่เข้ามาบริหารได้จัดให้มีการดำเนินโครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับบุคคลที่มีปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุการจัดประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อโครงการก่อสร้างระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียของเทศบาลการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในการเพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้านและมีบัตรประชาชนครั้งแรก การจัดตั้งศูนย์เยาวชนการให้บริการอินเทอร์เน็ตชุมชนโดยเริ่มต้นที่ตลาดเช้าและตลาดเย็นนอกจากนี้ยังมีการดำเนินการด้านโครงสร้างพื้นฐานเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอาทิการก่อสร้างทางระบายน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมขังติดตั้งไฟแสงสว่างระบบโซลาร์เซลล์โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มทอผ้าเงี้ยงนางดำที่สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอสูงเนินมาตลอดระยะเวลาหลายปี สุดท้ายนี้เราจะมุ่งมั่นพัฒนาเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์ก้าวล้ำนำสมัยใส่ใจประชาชนขอบคุณค่ะ